อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันพุธ เช้าวันพุธ ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า <laughs> เผื่อแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้ว อืม ส่วนมนุษย์เงินเดือนก็ เงินเดือนก็เข้ามาตั้ง สองสาม วันที่ผ่านมาละ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเข้าล่วงหน้าให้ประมาณ สามถึงห้า วัน สี่ห้า วันประมาณ สี่ วัน ครับ สมัยก่อนนู้นก็ ต้องรอคอยจนถึงวันสิ้นเดือน อืม แต่ถ้าติดเสาร์อาทิตย์เป็นวันสิ้นเดือนก็จะล่นมาวันศุกร์ อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ ล่นมา สี่ห้า วันเลย ก็ <laughs> พอได้มาเท่าไหร่ก็ใช้กันหมดเนาะ อืม ภาระค่าใช้จ่ายเยอะ พวกทำงานประจำก็ ก็จะมีรายได้ตายตัว แน่นอน แต่มันก็ไม่มาก ซึ่งไม่เหมือนกับคนค้าขายเนาะ หรือว่าทำธุรกิจของตัวเองก็ อันนี้ก็ใส่ลูกฟุก เหมือนค้าขายเนี่ย ถ้าเกิด โชคดี วันไหนโชคดีขายได้เยอะก็ ก็กำไรก็จะเยอะตามไปด้วย วันไหนที่ <laughs> วันไหนที่ขายไม่ค่อยได้ก็ ก็พอถูไถไปได้ อะไรงั้น เอ่อ เมื่อวานคนรู้จักกัน <laughs> เขาเป็น เขาเป็นเจ้าของหอพักอยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละครับ อยู่ที่เชียงใหม่ อืม อยู่แถวแถววัดเกตครับ ก็ อีกฝั่งนึงของเมืองเนาะ ตัวเมืองเชียงใหม่จะอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง แต่ว่าที่เขาอยู่นี่ก็อยู่ฝั่งตะวันออกแถวแถววัดเกตนะครับ ก็แต่ก็เป็นอำเภอเมืองเหมือนกันนะครับ ก็เขาบอกช่วงนี้กลุ้มใจเหลือเกิน <laughs> กลุ้มใจ อ่า คนเข้า พักห้องพัก เขา เขาทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์นะครับ ให้เช่านะครับ รายวันรายเดือน ส่วนมากจะเน้นรายเดือน ก็บอกว่าช่วงนี้คน <sighs> ที่ผ่านมา ตั้งแต่วิกฤตโควิด เอ้ย ตั้งแต่วิกฤตโควิด <laughs> วิกฤตโควิด ไม่ใช่โควิด <laughs> นั่นแหละครับ ก็ คนก็ เบาบางลงแทบจะไม่ค่อยมาพัก อีกอย่างหนึ่งก็ทางเขาก็อาศัยพวกเด็กนักเรียนเนาะ พวกเด็กนักเรียนก็ มีเรียนออนไลน์มั่งอะไรมั่ง เขาก็จะกลับไปอยู่บ้านกัน เขาก็จะไม่ได้มาหออะไรเงี้ย ส่วนพวกค้าขายหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะ พอช่วงวิกฤตนะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็กลับไปอยู่บ้านก่อน กลับไปตั้งหลักก่อนเงี้ย ก็ ทีนี้ก็เลยมาถึงตอนนี้ก็ คนก็ ยัง ปะหล่อมปะแหลมยัง ยังเข้าไม่เต็มมั้งนะ ที่พักแกมีสามสิบ สามสิบกว่าห้องมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ก็ยังเข้าไม่เต็มมันก็ อย่างว่าเนาะ ทำธุรกิจพวกนี้ก็ ก็ต้องเอาเงินจาก แหล่งเงินกู้เนาะมาสร้างเนาะอืมแล้วเราก็มาค่อยมาส่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดลูกค้าเยอะ เข้าเต็มตลอดเงี้ยก็มันก็จะสบายหน่อย ก็จะ ประมาณว่าเลี้ยงตัวเองไปได้เรื่อยๆเนาะแต่ถ้าช่วงไหนที่คนเข้ามาไม่เยอะ มันอาจจะมีส่วนเกินอะไรเงี้ยต้องเสียเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ลำบาก คนทำธุรกิจก็ลำบากตรงนี้แหละ <laughs> แต่ถ้า ช่วงไหนเศรษฐกิจดีอะไรดีคนก็เยอะคนค้าขายก็ดีอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้การตัดสินใจเข้าอยู่ง่ายขึ้นนะครับ ก็ อย่างอย่างค่าเช่าก็มันก็เป็น เป็นมาตรฐานของบริเวณนี้นะครับ สามสี่พันอะไรเงี้ย ถ้าแบบว่าเป็นตึกเก่าหน่อยก็เป็นที่พักเก่าหน่อยก็ สองพัน สองพันห้า สามพันอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยครับในเมืองเชียงใหม่นะ อืมที่ว่าถูก เอ่อ อย่างที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นเคหะเนาะ เคหะแห่งชาติอะ บ้านเอื้ออาทร ก็ส่วนมากเข้ามา เจ้าของให้เช่าก็ประมาณ สามพัน สามพันห้า ประมาณนะครับก็จริงๆเหมือนคอนโดเลย <laughs> เขาทำเหมือนคอนโดครับมีห้องสองห้องแล้วก็ห้องโถงห้องน้ำห้องครัว มีหมดเลยครับอืมก็ดี แต่ราคามันถูกมากครับราคาเช่าก็ถูก ก็เหมือนอยู่คอนโดแหละบางคนก็บางห้องเขาแต่งสวยๆครับ เหมือนคอนโดเลยอืมที่ผมอยู่นะ ก็พูดถึงคนที่รู้จักกันเนาะอืมก็การไปมาหาสู่กันบ่อยๆมันก็เปรียบเสมือนเป็นญาตินะครับ ก็เหมือนเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราแหละ <laughs> เขาก็มีความรัก ความเมตตาความเอ็นดู เราครอบครัวเรานะครับก็ เราก็ไปมาสู่กันเรื่อยนะครับ บางทีก็มีกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยบางทีเขากินข้าวกินอะไรเขาก็จะชักชวน <laughs> ไปอะไรเงี้ย อืมบางทีก็ไปเที่ยวกันมั่งไปอะไรกันมั่งอืมทำกิจกรรม อ่า ก็ ที่พักละแวกนั้นใกล้ๆแล้วก็คล้ายๆกันเนี่ยก็ บางที่เขาก็จะ ราคา เท่ากันสมมุติ สี่พัน อะไรเงี้ยก็แต่ปรากฏว่า ของอีกที่เต็มอะไรเงี้ย ของเขาทำไมไม่เต็มอะไรงั้นก็ เราแบบว่าก็ ดูก็มันก็เออ ถนนหนทางการเข้าออกของอีกที่นึงเขาก็สะดวกสบายสะดวกสบาย กว้างอะไรเงี้ย แต่ของ คนรู้จักกันเนี่ยเขาก็จะมันก็ถนนคับแคบหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ อ่า จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้หลัก อืม ห้างห้างค้าปลีกอะเพื่อน <laughs> ห้างค้าปลีกอะเนาะ ขายได้เยอะแต่ว่า กำไรน้อยกำไรน้อยแต่ว่าอาศัยขายได้เยอะอย่างเงี้ย ห้างค้าปลีกเขาใช้หลักนี้จริงอืม เขาก็อยู่ได้ ก็จริงๆอยากจะไปบอกเขาแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสได้ไปคุยกันแต่เขาจะเปิดใจรับฟังบ้างรู้เนาะอืมบางที เขาอาจจะลืมนึกถึงข้อนี้ไปอะไรเงี้ย ด้วย อะไรหลายอย่างเนาะทั้งภาระที่ว่าต้องมาส่งทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยส่งธนาคารเนาะ อืมเพราะว่าเราเงินเข้ามาก่อน <laughs> มาสร้างนะครับ ก็ เราเราเราก็จะบอกว่าเนี่ยอย่างสมมติเดือนสี่พันอะไรเงี้ย สามพันห้าสี่พันอะไรเงี้ยเราก็ลดลงมาสามพันสามพันห้า เพราะเงินเดี๋ยวนี้มัน เงินร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยนี่มันมันมีคุณค่ากับ คนยุคสมัยปัจจุบันมากครับถ้าเขาได้ส่วนลดตรงนี้ก็เผลอๆอาจจะเป็นแรงจูงใจผมผมคิดว่านะมันคงจะเป็นแรงจูงใจที่ในการดึงคนเข้ามาพักอาศัยเยอะ สมมุติมีสามสิบห้องเข้าเต็มเลยอะไรเงี้ยสาม สามพันหรือสามพันห้าเงี้ย เข้าเต็มเลยก็สามสามเก้าก็เก้าหมื่นเนาะเราตีหยาบๆอืมเก้าหมื่นกับ สามสิบห้องแต่ห้องละสี่พันเนี่ยสี่สามสิบสองแสนสองแต่ว่า เข้าพักยี่สิบห้องสมมติทุกวันนี้ ยี่สิบห้องเนี่ยขาดไปสิบห้องเนี่ยยี่สิบก็สี่สองแปด แปดหมื่น น่ะก็ยังเงินยังหายไปยังหายไปตั้งหมื่นจากที่ว่าให้เช่าราคาถูกกว่าแต่ว่า ปริมาณมากกว่า กำไรกลับเยอะกว่า <laughs> รายได้กลับเยอะกว่านะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปคุยกับเขา แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะแบบว่าเปิดใจรับฟังบ้างไหมอืมก็ ก็ภาวนาแหละ ภาวนาให้เขา เปิดใจรับฟังแล้วเอ้ยลองไปคิดลองไปคุยกันดิอะไรเงี้ย กับพวกลูกๆอะไรเงี้ยหลานเงี้ย คงให้คำแนะนำได้อยู่ อ่า ก็ไอ้เราก็เป็นห่วงอะเนาะก็ ก็ห่วงใยก็อยากจะให้เขาแบบว่า มีรายได้เพิ่มเหมือนกันแหละ <laughs> มันก็ลำบากเนาะยุคปัจจุบัน ครับ ก็ <laughs> ข่าวๆเนาะเรื่องอะไรใบสั่งเนาะเพื่อนเนาะ ใบสั่งใบสั่งจราจรอะทั้ง ทั้งกล้องที่เขาใช้จับความเร็วเนาะแล้วก็ตามถนนหนทางตามตามตลาดอะไรเงี้ยที่ที่เขาที่เขามีใบสั่งมาให้อะไรเงี้ยบางที่ก็ถูก ส่งมาจากทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยก็ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเอาจริงแล้วนะครับก็ก็ เขาเขาจะเริ่มเอาจริงละลำดับแรกเขาจะมีใบแจ้งเตือนมานะครับสิบห้าวันเนาะพอครบสิบห้าวันแล้วก็จะมีจะมีหมายเรียก หมายเรียกจะมีสองครั้ง พอครบสองครั้งอย่างหมายเรียกเนี่ยต้องเดินทางไปเสียค่าปรับที่ โรงพักหรือสน.ที่เขาออกใบสั่งนะครับ แต่ ตอนที่ใบแจ้งเตือนเนี่ยเสียที่ไหนก็ได้นะครับเสียออนไลน์เสียเคาน์เตอร์เซอร์วิสเสียทางไปรษณีย์ได้หมดเลยนะครับ พอครบหมายเรียกครบสองครั้งถ้ายังไม่มาก็ทางพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมรวบรวมสำนวนเพื่อที่จะไปขออนุมัติหมายจับจากศาลนะครับก็ ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ ทำให้เสียประวัติอะไรต่างๆนานานะครับก็ก็ ก็น่าเป็นห่วงเพื่อนนะครับก็ ก็มีนักกฎหมาย บางท่านเขาแนะนำมาว่าถ้าเราได้ ได้รับ หมาย หมายเรียกเดี๋ยวนะได้รับหมายเรียก ก็เราก็เดินทางไปที่ ไปที่โรงพักนั้นเลยแล้วก็ให้การรับสารภาพเลยครับให้การรับสารภาพแล้วก็เพื่อเป็นการสะดวกต่อพนักงานสอบสวน คือเราเดินเดินทางเข้าไปหาเขาเองเลยอืม ไม่ต้องให้เขาสอบสวนเลย ก็รับสารภาพพอถึงศาลเขารวบรวมพยานหลักฐานสำนวนอะไรต่างๆถึงถึงศาลศาลก็อาจจะ พิพากษาทำการพิพากษาพิจารณาพิพากษาอาจจะเบาบาง อาจจะเอ่อ ไม่ต้องเสียค่าปรับเลยอาจจะแค่เอ่อไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เขามีคิด รู้สึกวันละกี่ร้อยนะสองร้อยหรือเท่าไหร่อะไรผมจำไม่ได้ครับ นั่นแหละ ก็ก็ก็ถ้าถึงศาลก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะท่านอาจจะเมตตานะครับก็ ก็เป็นห่วงเพื่อนเนาะ ก็ทางที่ดีเราก็พยายามอย่าขับ เร็วเกินผิดกฎหมาย <laughs> เนาะ ด้วยความเป็นห่วงนะครับก็เป็นห่วงตรงที่ว่า หมายเรียกกับหมายจับนี่แหละก็มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับทำให้เสียเวลาในการทำมาหากินนะครับแล้วก็บางคนเงินก็ ใช้จ่ายในครอบครัวก็แทบจะไม่มีนะครับ ลำบากลูกเต้านะครับ แล้วก็เอ่ออีกเรื่องนึงที่ เอ่อแบบว่าที่ มีความห่วงใยนะครับก็เรื่องไอในการแชร์โพสต์กดไลค์กดแชร์กดอะไรต่างๆนะทั้งเฟซ เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ YouTube ก็มีนะครับก็ทุกอย่างนะครับที่สื่อออนไลน์นะครับก็ ทั้งข่าวจริงข่าวไม่จริงนะครับก็ ห้ามแชร์นะครับก็ ทางทางตำรวจที่ ที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยปอทมั้ง เขาก็จะเริ่ม กวดขันเริ่มเอาจริงเอาจังในการดำเนินคดีนะครับก็โทษทั้งจำทั้งปรับเลยเพื่อนครับก็ ก็เป็นห่วงนะครับทั้งรูปดอกบงดอกไม้อะไรเงี้ยก็ที่เขาส่งต่อต่อกันมาน่ะ บางทีมันมีลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้แล้วมันอาจจะมาไล่บี้ทีหลังนะครับเห็นเขาว่านะ มา มาไล่บี้ทีหลังก็ทางดี ทางตำรวจเขาแนะนำว่าให้ ถ่ายเองอะไรเงี้ย สีทุกสีในรอบเจ็ดวันให้ถ่ายเอง หรือไม่ก็เอารูปของเราเนี่ย ถ่ายรูปแล้วเนี่ย แล้วก็ เอ่อ Good morning อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ อืม Good morning Monday Good morning Tuesday อะไรเงี้ยครับ นั่นแหละ ปลอดภัยสุดนะครับ ก็ ก็เราไม่รู้ว่าเจ้าของต้นตอเขาจะมาไล่เบี้ยเอากับเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็การแชร์ข่าว บางทีก็มีรูปที่ว่าทำศัลยกรรมนะครับ นำมาตัดแปะนะครับ แล้วก็สร้างข่าวลวง สร้างข่าวจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนอาจจะเผลอแบบว่าแชร์ไปให้คนอื่นดูอะไรเงี้ย อันนี้ก็อันตรายนะครับ โทษทั้งจำทั้งปรับเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ สถาบันนะครับ ก็ห้ามเลยนะครับ ห้าม ห้ามแชร์ ห้าม ห้ามวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายเนาะ ค่อนข้างอันตรายครับ ก็ ก็ ก็ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็เราอาจจะแค่อ่านอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับ ที่จะไม่ต้องมีเรื่องยุ่งยากตามมาในภายหลังนะครับ มันยุ่งจริงครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็เป็นห่วง เป็นห่วงเพื่อนนะครับ ก็ <laughs> วันนี้เออเริ่มสายแล้ว เดี๋ยวก็จะลงไปทำงาน <laughs> เมื่อกี้ไปส่งงานมาแล้วก็แวะขึ้นมาบนดาดฟ้านะครับ ก็มาบอกกล่าวกับเพื่อนเนาะ สองเรื่องด้วยความห่วงใยนะครับ ก็ ก็ยังไงก็จะทำอะไรนะครับ จะนิ้วจิ้มนิ้วอะไรเงี้ย กดจึ้งไปเนี่ยก็ ก็ให้คิดก่อนนะครับ ให้คิดก่อน ก็ทางที่ดี ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องอะไรครับ เนาะ แค่อ่านอย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ <laughs> เรื่องที่ว่ามันหมิ่นเหม่ก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์มันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยุ่งยากภายหลังนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนก็ใช้สติเนาะ <laughs> ใช้สติก่อนที่มันจะมีเรื่องวุ่นวายตามมานะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็รักษาสุขภาพกัน เดินทางก็ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ <laughs> ใช้รถใช้ถนนนะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันเด้อเพื่อน